เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโรสวัสดีครับ พบกับโรเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้รหัส สอง ชั้นนะครับสำหรับท่านไหนที่ได้การรีรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า Facebook นะครับต้องการให้เรายืนยัน สอง ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ในเฟซเราโดนแฮ็กนั่นเองนะครับนะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับให้เราเลือกตรงที่นะครับ Enable นะครับ Two Factor Authentication นะครับ กดได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกเป็นผมจะเลือกเป็นยืนยันผ่าน sms นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่หมายเลข เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับนะผมจะใช้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของ คนที่ให้ช่วยในการกู้นะครับนะ เป็นน้องเขานะครับโดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ตอนนี้สามารถกู้ได้แล้วนะครับ ก็ Facebook จะให้เรายืนยัน สอง ชั้นนะครับ กดที่ Continue ได้เลยครับ จากนั้นนะครับรหัส sms นะครับจะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอน้องเขานะครับ มันจะมีรหัส ห้า ตัวนะครับ จะมีรหัส หก ตัวเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดแล้วก็วางได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบจะทำการนะครับเชื่อม สอง ชั้นให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ กด Done นะครับ เลือกเป็น not now นะครับ not now อ่าเรียบร้อยนะครับในการกู้ Facebook เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ระบบได้ตั้งค่ายืนยัน สอง ชั้นให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับนะก็ไม่ยากนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตาม ที่ผมได้ทำให้ดูเลยนะครับนะต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ